Because I'm all about that bass.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์วันนี้นำความรู้มาให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราได้เขาเรียกว่าอนุสงส์จากทาง jcsuperbike ซึ่ง
โอ้ไม่หรอกครับ
มีเขาเรียกว่าเป็นผู้จำหน่ายของอะไหล่ตกแต่งเยอะแยะมากมายแต่ว่าในวันนี้เราคงไม่ได้มาพูดคุยกับเรื่องของของแต่งที่เขามีอยู่เพราะว่าจะมาขอความรู้กับโน้ตหน่อย
ครับผม
สวัสดีโน้ตอีกครั้งครับ
สวัสดีครับพี่จอนครับสวัสดีครับ
ครับผม เรื่องราววันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของท่อไอเสียที่เป็นของซิ่งที่จะต้องมีคู่บารมีกับมอเตอร์ไซค์สวยๆของเพื่อนๆทุกๆคน
ครับ
เนาะ
ก็เป็นอย่างแรกๆที่ต้องเปลี่ยนเลยนะฮะ
ใช่
เพราะว่าขับเดิมๆจะเหมือนรถไฮบริดมันไม่มีเสียง
มันไม่มีเสียงรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าและอีกอย่างหนึ่งก็มีเสียงนิดนึงก็ดีครับจะได้ไม่อันตรายบางทีรถยนต์ที่ใช้อยู่ได้ยินเสียงเราจะหลบให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมวันนี้ที่มาพูดคุยเนี่ยก็คือเรารู้ดีว่า โน้ตขายพวกอะไรอะท่อแบบเสียงแบบบึ้มบึ้มบึ๊บบึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดราคาหลายหลายหมื่น
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
ทำไมมันต้องแพงๆก่อนเอาอย่างนี้ก่อน
คือท่อพวกนี้นะครับเป็นท่อนำเข้านะครับ
ครับ
ท่อแต่ละยี่ห้อนะครับจะเป็นท่อที่มีโรงงานมีอะไรมารับรองหมดนะครับเรื่องทั้ง
อืม
เรื่องทั้งเสียงเรื่องทั้งสมรรถนะต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ท่อก็จะเป็นอิตาลีสโลวาเนียอังกฤษอะไรเงี้ยครับแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับผม
อ่า โอเค คือพูดง่ายๆคือของแพงเนี่ยมันมีคำว่าระดับโลกมาเกี่ยวข้องด้วย
เขาจะทำท่อมาใบหนึ่งเขาต้องวิจัยเขามีอุโมงค์ลมมี
อืม
test เครื่องยนต์ test อะไรอันไหนที่ดีที่สุดถึงทำมาขาย
อืม อืม
ครับผม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบว่าไปร้านเฮดเดอร์
แบบว่า ตีตามใจงั้นไงผมก็ว่าไม่วิ่งครับ
ไม่ได้ ถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้เชื่อฮะ เพราะว่าโดนมากับตัวเราก็ได้ JC นี่แหละช่วยบอกเอาไว้นะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ท่อที่โน้ตหยิบมาให้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นท่อท็อปฮิตนะครับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้
ครับ ครับ
เริ่มจากป้องนี้ก่อนได้ไหม
ป้องนี้นะครับจะเป็นเฉพาะในส่วนของปลายของยี่ห้อ racefit ครับ
ครับผม
racefit นี่ก็ถ้า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเสียงมันดังขนาดไหน
มันคือท่อที่เรียกว่าท่อกระป๋อง
ท่อกระป๋อง
มันก็เหมือนกระป๋องจริงนะ
ครับ
ข้อดีของมันมีไหม
ข้อดีของมันใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่านะ ช่วงกลางดีครับตัวนี้ฮะเพราะมันสั้นนะครับ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าต้นอาจจะหายนิดนึง
อื
ครับ
ม
แต่ด้วยที่ว่าตัวนี้มันมีไส้ยาวฮะก็แล้วก็ขนาดที่ไม่ใหญ่มากผมว่าใช้ได้อยู่ครับ
อ่าฮะ พี่ถามเป็นความรู้หน่อยโน้ตคือเรามองเนี่ยนี่คือ
ครับ
racefit นะเพื่อนๆฮะ
ครับ
ถ้าเราเห็นทั่วๆไป
ครับ
ของไทยก๊อปเพียบเลยอ่ะ
ของไทยก๊อปเพียบแต่ว่าถ้าดูในไส้ดีๆครับมันจะเหมือนแบบเป็นแบบไส้ตะแกรงแล้วมีไส้มันไส้วนไส้วนเป็นเหมือนมิติลมเวลาออกอะครับ
อ๋อเหรอ
มันจะเพิ่มแรงดัน
อ๋อ
ครับ
นี่คือที่โน้ตบอกว่าเขาวิจัยกันมาแล้ว
เขาวิจัยกันมาแล้วแล้วถึงเขามาทำขายเป็นร้อยๆเป็นพันๆชิ้นทั่วโลกเนี่ยฮะ
เออจริงด้วยพี่น้องครับคือเราคิดว่ามันคือกระป๋องธรรมดาแต่มันไม่ใช่คือมันมีเขาเรียกว่าสูตรลับอยู่ในไส้ท่อ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค อันนี้อันแรกก่อนอันนี้คือสายลั่น
สายลั่นครับ
ชุดนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงเฉพาะปลายเฉยๆเนี่ย
ถ้าทั่วๆไปนะครับปลายกับวายไปชุดนี้ตกอยู่ประมาณไม่เกิน30,000 บาทครับ
ไม่เกิน30,000 บาท
ครับผม
นะครับอ่ะตัวนี้ผ่านไปตัวแรก racefit ของฮิตๆนะครับมาดูนี่อันนี้สายลั่นแน่นอน
ใครไม่รู้จักก็แย่แล้วครับยี่ห้อนี้
ครับ
Austin Racing
Austin Racing ไม่ใช่ Austin Mini นะฮะ
<laughs> ครับผม
ราคาเอาคำว่าราคาก่อนทำไมมันถึงแพง
ทำไมถึงแพงใช่ไหมครับหนึ่งเลยท่อเขา
อืม
ขาย character ความเป็นของเขา
อืม
ทำกระบอกมีความใหญ่โลโก้แล้วก็ตัวกระบอกเป็นคาร์บอนนะฮะแล้วก็ตัวคอวัสดุตรงนี้เป็น
ครับผม
Inconel
อืม Inconel
ครับ Inconel
Inconel ซึ่งไม่ใช่ไทเทเนียม
ไม่ใช่ไทเทเนียมจะทนความร้อนได้สูงกว่าไทเทเนียมครับ
ไม่ใช่สแตนเลส อ๋อ คือทนคือพูดง่ายๆคือเป็นเกรดที่ดีกว่าไทเทเนียม
ครับแต่
เบาเบากว่าไหม
จะหนักกว่านิดนึง
อ๋อหนักกว่านิดนึง
หนักกว่านิดนึงครับ
ซึ่ง Inconel ไม่เห็นมีแบรนด์ไหนเขาใช้กันเลย
ก็จะเป็นของ Austin Racing ก็เป็น product ของเขาครับผม
อ่าอ่าโอเคทำไมคนถึงใส่ออสตินกันเยอะ
หนึ่ง
คือเอาง่ายๆช่วงแรกๆที่บรรดาฉลามมาเนี่ยพี่เห็นมีแต่ใส่ออสตินออสตินจนกระทั่งเริ่มเงียบๆนิดนึง
ครับ ก็ จริงๆนะฮะออสตินตอนที่มันบูมสุดๆเลยนะครับก็มันเหมือนเป็นแบรนด์ใหม่เข้ามาในเมืองไทย
ครับผม อืม ครับ
กระแสทรงอะไรเงี้ยฮะที่ลักษณะที่เป็นท่อปากตัดอะไรเงี้ยครับกระบอกตรงนี้ที่เป็นลักษณะใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
กับโลโก้ของเขาที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย
อ่าฮะ
มันก็ทำให้ได้รับความนิยมครับ
อืม
แต่ออสตินให้มาเขาก็จะมีไส้ให้มาตรงนี้เวลาใส่เราก็ต้องใส่ในนี้นะครับ
อ้าวมันมีไส้ด้วยเหรอโน้ต
มีไส้ครับ
อ้าวพี่น้อง ออสตินที่บอกว่าบ้องใหญ่ๆอันนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันมีไส้ในด้วย
ใช่ครับ
เวรกรรมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
คือหนึ่งเลยนะฮะถ้าใส่ไส้เนี่ยเสียงอาจจะไม่ดังมาก
อ่า อื
อืมแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็จะถอดไส้ออกหมดเลยเพื่อให้แบบโล่งๆเสียงดังๆแตกๆแผดๆนะฮะแต่พอถอดไส้แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียมานิดนึงตรงที่ว่าช่วงกลางจะหายไปก็คือเปิดคันเร่งแล้วก็มันจะรอรอบนิดนึง
ม อ๋อ ครับ อ่า
ครับ
racefit ต้นหายกลางปลายมาไอ้นี่กลายเป็นว่ากลางหายต้องรอแบบ8,000
ครับ
9,000
ใช่ครับก็คือแบบถ้าขับขี่ในเมืองก็ต้องใช้รอบสูงกว่าปกตินิดนึงครับ
ถึงจะมา โอเค
แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับสายซิ่งทั้งหลาย
เพราะเขาลากกันยาวๆอยู่แล้วแต่ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่านี่คือจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
AR ไม่ได้มีแค่ท่อป้องข้าวหลามแต่เขามีไส้ท่อด้วยแต่เผอิญว่าคนไทยถอดออกไป
ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ใครจะมาซื้อต่อโน้ตมีขายเพียบเลยนะครับ <laughs> มีอยู่แล้ว
เบิกท่อจริงๆเบิกท่อ AR ทุกอันนะครับจากเราแล้วก็มีให้อยู่แล้วครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยใส่กันนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ดัง
เดี๋ยวมันไม่ดังมันไม่เล้า
ครับ ครับ
มาถึงพระเอกดีกว่านะครับ ยี่ห้อนี้ผมใช้ทุกคันที่บ้าน confirm ต้องถามโน้ตก่อนว่ายี่ห้อนี้คือยี่ห้อ akapovic akapovic
ครับ ครับ
ทำไม ตอนนี้ถ้าเกิดว่านับจริงๆประมาณปีละที่ JC Superbike ใส่แต่ปลายอาคา
ครับผม คือหนึ่งเลยฮะทางผมมันได้เปรียบกับที่อื่นตรงที่ว่า ท่อตัวไหนนะครับที่สามารถที่จะมามากที่สุดแล้วก็ท่อตัวไหนที่ทำตามความต้องการของเราได้มากที่สุด
อืม
ก็คือณตอนนี้ผมก็ชอบของ header ของ akapovic เป็นหลักนะครับ
ครับผม
ส่วนในเรื่องปลายเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับ
อืมอืม
ก็อยู่ที่เสียงและรูปทรงดีกว่าครับ
อืมคือจริงๆอย่างที่เมื่อกี้โน้ตพูดเนี่ยคือโน้ตเขาพยายามแบบนิดนึงนิดนึงคือแอปนิดนึงจริงๆอย่าลืมว่าเขามี dyno
ครับ
เขาก็เอาท่อเนี่ยมาลอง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 ใส่กัน
ครับ
จนกระทั่งมันได้ในสิ่งที่เขาพอใจ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าทำไมถึงใส่อาคานั่นเอง
มันก็มีหลายส่วนครับ มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านที่ใช้รถอะไรเงี้ยบางคนใช้ถนนบางคนขี่
อ่าฮะ
circuit บางคนทำรถ
อืม
drag อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็เลือกให้ตรงกับวัตถุประสงค์ดีที่สุดนะครับก็อย่างของผมก็
อืม
ผมจบที่ head อาคาอ่ะสมมุตินะฮะผมก็เลยอย่างปลายเนี่ยอย่างถ้าเป็นรถที่ผมใช้เองวิ่งถนนผมก็จะใช้ตัวยาว
อ่า อ่าฮะ อ่าตัวยาวเพื่อให้มันเสียงนุ่ม
ตัวยาว เสียงนุ่มๆวิ่งทางไกลสบายๆปลายดัน
ๆอืม
อย่างในรถ drag อะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็รถถนนที่ไม่ได้มาเยอะมาก shorty กับ MotoGP เนี่ยกำลังดี
ครับผม อ่าฮะ
แต่ถ้าอยากลั่นๆเลยเนี่ยก็ตัว MotoGP เนี่ยเสียงสนั่นเมืองเลย
สนั่นเลย
สนั่นเลยพี่
สนั่นเหมือนกับพวกเอออสตินไหม
โอ้โหพอๆกันเลยครับ
พอกันเลยเหรอเออ
พอกันเลยครับปุ้งปังปุ้งปังเลยฮะ
อ่าฮะ อืม
ถ้าเกิดลองดูดีๆว่าเป็นรถแข่งนะฮะถ้าเป็นแบบ ของ MotoGP เนี่ยมันจะเป็นทรงนี้เกือบหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ทรงนี้เกือบหมดเลยแล้วก็ถ้าเป็นพวกรถ Moto2 Moto3 มันจะตัดไปเลยแค่นี้
ใช่ตัดสั้นลง
ตัดสั้นลงแต่มันเป็นสเปคของเขา
ครับผมอืมคือถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบคือ
นะครับ
akapovic เนี่ยมีท่อให้เลือกเกือบทุกแนว
ทุกแนวครับครับ
ใช่ไหม แล้วก็ confirm ได้เพราะว่าเขาผลิตแบบทีละเป็นหมื่นๆชุดน่ะ
10,000 ชุดครับแล้วก็ส่งขายทั่วโลกแล้วก็เป็นอ c เซสซอรี่ศูนย์ของหลายยี่ห้อด้วยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทั้งทางยามาฮ่าทั้งทาง BM แล้วก็ใช้เรื่อง akapovic หมดนะครับ
อืมทีนี้เราได้ยินเมื่อกี้นี้รถบอกว่า akapovic มีเขาเรียกว่า header
header ครับ
คอท่อ
ครับ
แล้วเคยได้ยินมาว่าโน้ตบอกว่า คอท่อของอาคาเนี่ยเหมือนกับว่าได้รับการรับรองว่าสามารถจะใส่กับพวกท่อนู่นท่อนี่ท่อนั้นได้ละปลาย
ใช่ครับเป็น
จริงเหรอ
head เหมือน Universal ครับก็
อือฮึ
อย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าง HP4 เนี่ยมันก็เป็น
ครับ
Head akapovic นะครับแล้วก็ช่วงปลายไปจะมี
ครับ
Catalytic
อ่าใช่
อย่างท่อ Austin Racing เนี่ยก็จะเป็นทำมีชุด kit ใส่กับ Head HP4 เลย
อื
ครับก็เวลาลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อทั้ง
ม
head ก็ใช้ head เดิมแล้วก็เปลี่ยน Y ไป AR เนี่ยเห็น HP4 จะใส่ท่อ
อ่า
AR เยอะที่สุด
อ่า
เพราะมันเป็นการที่แปลงใส่ง่ายที่สุด
ครับผม
ครับ
จิ้มเสียบถอดปั๊บใส่ไปเลยจบเลย
ใช่ครับไม่ต้องยกเส้นใหม่ครับ
แต่ทั้งนี้นั้นนั่นคือการใช้ header ของ akapovic
ถูกต้องครับ
ซึ่งหลายๆท่านไม่ทราบ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ แล้วอาคานี่เราขายปะ
เราขายครับก็เป็นผู้แทนจำหน่ายเป็นทางการนะครับก็
อ๋อโอเค
ท่อทุกใบก็มีรับประกันให้นะครับผมแล้วก็มีใบ
ครับ
cer แต่ละใบมีเบอร์อยู่หมดนะครับก็
อ่า
ไม่ต้องห่วงครับว่าซื้อกับผมแล้วจะมีปัญหาตอนหลังก็มีประกันในทุกใบหมดเลยครับ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นความรู้นิดนึงแล้วกัน
ครับ
อย่างตอนเนี้ยผมเห็นเลยนะ รถเล็กๆ หลายๆคันเลย
ครับ
อาคาช็อตตี้อาคาช็อตตี้มันคือตัวนี้ถูกป่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ให้ดูงานนิดนึงโน้ตลองเขาเรียกว่าให้คำวิเคราะห์ให้เพื่อนๆหน่อยว่าจะดูยังไงวะเฮ้ยมันคืออาคาช็อตตี้ของแท้อะไรเงี้ย
ครับ ให้รีวิวใช่ไหมฮะ อาคาช็อตตี้ของแท้ดูยังไงนะครับดูเลยนะครับสติกเกอร์แล้วก็มี
ครับผม
part number ตรงนี้นะครับ
อ่า
ดูเลยฮะแล้วก็ถ้าเป็นดูตามงานจะเป็นผิวเลยิงเลเซอร์ Akrapovic part number อะไรตรงนี้นะครับอันนี้คือ
อ่า อือฮึ
serial number นะครับ
ครับผม
ดูที่งานเนี่ยฮะมันจะมีอย่างนี้เลยฮะเลขที่
เลขที่บอกเลย
บอกเลย
ปั๊มแน่ๆนอนๆอ่าใช่
rivet อย่างเงี้ยเมืองไทยไม่มี ครับผมดูตัวผิวคาร์บอนนะฮะ
ครับ
ส่วนมากตรงนี้มันจะเป็น multiply line ตรงนี้ฮะแล้วก็จะเป็นชิ้นเดียวกันหมด
อ่าฮะ อืม
ไม่มีการต่อคือถ้าเป็นท่อไทยที่ผมเคยเห็นนะฮะใช้ไปสักพักหนึ่งแผ่นตรงนี้กรอบแตกหมดแล้ว
อือฮึ ใช่
ครับ
ใช่
แล้วก็ดูที่ไส้นะฮะดูที่ไส้
อ่าฮะ
ดูความละเอียดของเขาก็จะเหมือนทุกยี่ห้อจะมีมิติวนอยู่นะครับ
ไส้ มีทั้งไส้ในไส้นอกไส้นอกก็จะมีการทำเป็นมิติวนอย่างที่โน้ตบอกแต่ว่ามันไม่ได้แบบมิติวนแบบเกลียวคลื่นเหมือนท่อไทยช่างประดิษฐ์นะ
ครับผม ครับ ครับอันนี้เขาก็เป็น
ไม่ใช่
บางทีหมุนน้อยหมุนมากตามกระบอกตามกลวยขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ
อืมโอเค ของก๊อฟ4,500ของแท้เท่าไหร่
ครับ ถ้าเป็นเฉพาะปลายอยู่ที่
แค่เนี้ย
38,500 บาทครับ
ต่างกันกี่เท่าก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ 38,000
<laughs> แต่ข้อดีนะฮะก็คือสมมุติว่าเราเบื่ออยากเปลี่ยนปลายเนี่ย
อืม
ลงขายในเน็ตเนี่ย20,000ปลาย30,000คนแย่งกันซื้อเลยนะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดพี่ไปซื้อของปลอมเนี่ย4-5,000ปุ๊บลงขายปุ๊บเนี่ยขายได้พันหรือว่าเผลอก็โยนทิ้งเลย
ใช่ เพราะมันคือของก๊อป
ครับ
ก็เหมือนของผมอะผมซื้อมา46,000
ครับ
ท่อผมบุกผมไปเคาะออกผมขายอยู่30,000กว่าก็มีคนเอาเพราะมันคืออาคาปุย
ครับ เพราะยังไงคือของแท้ครับแล้วก็มาตรฐานระดับโลกไม่ใช่แบบชุดไหนดีชุดไหนวิ่งไม่ใช่วัดดวงเอาอันนี้วิ่งเหมือนกันทุกชุด
เออ อือฮึ อืมเพราะว่าเขามีเหมือนกับว่าเป็นแรงม้าการันตีเช่นรุ่นนี้บอกเลยว่า
ครับ
เดิมๆบวก3
บวกสามบวกสี่อะไรเงี้ยครับก็ปัจจัยบวกลบนิดหน่อย
บวก5บวก 4อะไรอย่างเงี้ย จ้ะก็เลยเอาความรู้เรื่องของท่อมาให้เพราะว่าเผอิญเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดใหม่ที่ทาง JC กำลังจะเตรียมเอามาใส่ให้ลูกค้า
ครับผม
ก็เลยขออนุญาตโน้ตมาให้ความรู้เพื่อนๆแล้วกัน
ครับพี่จอน
นะครับโอเควันนี้ขอบคุณโน้ตมากๆครับโอกาสหน้ามาใหม่ครับ
ครับขอบคุณพี่จอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
Because I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass.